ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ 682 นะครับ กับช่อง OnePong นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราบุกมาถึงถิ่นของเซิร์ฟเวอร์พี่ไม้ใจร้าวนะครับ แต่ทีเนี้ยผมมาไปนั่งดูอันดับ arena แหละพี่แกอยู่ 33 แล้วตอนนี้ครับเราอยู่ตั้ง100กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจัดทีมแล้วก็ไต่ไปลองเชิงดูนะครับ ว่าเราจะไต่จากนรกเนี่ยจะไปถึงพี่แกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามานั่งจัดของก่อน ตอนแรกอะผมก็กะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเติมพวกแพ็คที่เราพื้นฐาน แต่คิดไปคิดมาเนื่องจากว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยผมตั้งใจแต่แรกแล้วว่างบน้อย ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเฮ้ยเราแพ้พี่แกเนี่ยขาดหรือเปล่า ถ้าแพ้ขาดจะได้จัดสรรถ้าแพ้นิดนึง จะได้จัดสรรอีกแบบหนึ่งก่อนดูก่อนว่าเอ้ยเราแพ้เขาขนาดไหนนะคือยังไงผมคิดว่าตอนเนี้ยยังสู้พี่แกไม่ไหวหรอกตัวละครเขาแน่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูสำรวจของใน ID กันก่อนนะครับ HP ID นี้ไม่มีของเลือดกับเลือดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นสีทองนะ ฉะนั้นเนี่ยตัว กางเกงเนี่ยผมคิดว่าอ๋อผมเข้าใจแล้วเขามีแค่ออฟเลือดกับความเร็ว แล้วไม่มีเลือดกับอย่างอื่นบ้างเลยหรือขอดูหน่อย มีเลือดกับความเร็ว 82 อยู่ที่โซนิกนะครับ แล้วก็มีบล็อกกับ damage cri ผมคิดว่าตามหลักเนี่ย ใส่ชิ้นเนี้ย น่าจะดีกว่า แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เงินในเกมเรามีไม่เยอะ ผมคิดว่าถ้าเราต้องโยกของแล้วบวกไปบวกมาอาจจะยังไม่ work เดี๋ยวเราไล่ใส่ของตัวละครที่มันยังไม่มีก่อน ก็คือกระบองเหล็กครับ เหมือนกราฟ buff เนี่ยกระบองเหล็กเนี่ยเราจะเล่นเป็น โจมตีนะครับ เดี๋ยวเราใส่เป็นโจมตีนี้สวมใส่ครับ แล้วก็อันนี้พลังบวกมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับ น่าจะไม่เยอะมาก โอ้ 4,000 นะครับ 4,000 อันนี้ในการ buff ระดับ S เรามีอยู่ที่ Genos ซึ่ง Genos เราไม่ใช้นะครับ Genos เราไม่ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม แต่ว่าจะมี Genos UR เนาะจากแท่งซับอยู่ตรงนั้นค่อยว่ากันนะครับนำมาลองจัดทีมนะครับ ตอนนี้เนี่ยในทีมนี้ครับ ตัว สาย ต่อสู้จะเป็นตัวที่เกินนะครับ แต่ผมเข้าใจนะเขาอาจจะจัดแบบว่าไม่เน้นคองอะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะโดนกาโร่ตีตายอยู่ดีนะครับ แต่ผมคิดว่า คือตอนนี้เนี่ยเราขาดสล็อตตัวสายพลัง ซึ่งสายพลังเนี่ยเราคงต้องไปรอตัวกิโลกิโลเลยนะครับ แล้วก็ผมไม่คิดว่าเราจะได้ ulti นะครับ เพราะว่าราชาทะเลเราจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเราได้ไล่ ulti อันนี้เราลอง PVP ดูก่อน ว่าเราตามคนอื่นเนี่ย มากน้อยขนาดไหนนะครับมา คุณเลไข่เค็มโอ้โห ผมขออนุญาตต้องรีหน่อยนะคือถ้าเจอกาโร่เนี่ยกูไกลปูเลยนะครับ มาพลัง6ล้านผมว่าน่าจะซัดได้อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งตัวกาโร่ UR แล้วก็กระบอง UR นะครับโอ้กระบองเหล็กเขาเปิดก่อนว่ะนะครับ โอ้ยอย่าบอกว่าผมแตกตั้งแต่โอ้ยผมจะไต่ไปถึงพี่ไม้ไหมเนี่ยนะครับ แค่เซตแรกยังไม่รู้จะถึงไหมโอ้โหกาโร่เซิร์งมาถ้าราชาไม่รอดเนี่ยเฮ้ยราชารอดว่ะเอ้ยกาโร่เรามีเอ้ยแผนกลยุทธ์ไล่โจมตีด้วยว่ะจัดไป7.4 ล้านนะครับแล้วเขาใช้เป็นคออัศวินนะครับเขาจะมีเลือดฟ้านะครับเยอะขึ้นมานะครับแล้วเขาเอาราชาเนี่ย combo กับตัวกระบองนะให้กระบองได้ไล่ ulti นะครับเว้ยไม่มั่นใจว่าทำไมเล่นไปทางนั้นนะครับ มาแล้วก็เราก็ไล่ ulti บ้าง นะครับจัดมาดอกแรก19ล้านครับหมดตรงแล้วก็เคลียร์กาโร่นะครับนี่แล้วกาโร่เขาเซิร์งมาครับอุ้ย อย่าเพิ่งทนไว้10โหไม่ไหวนะครับกาโร่1-1ครับ1-1นะ คงต้องรอตอนคอกิโลกิโลแล้วน่าจะถึงกว่านี้ได้นะครับก็ยิงเซิร์งมา1เรายิงนะครับแล้วกาโร่เขาเปิดก่อนนะครับนี่โอ้โห70ล้านเลยเหรอแล้วโหดจังอ่ะอุ้ยไล่ตีอีกนะครับ ไล่ตีอีกนะครับผม โอเคนะครับ โอ้ยเราเซิร์งไปครับเซิร์งไปเท่าไหร่เนี่ย19ล้านนะครับผม มาตอนนี้ turn 7นะครับกาโร่เขาจะเซิร์งผมตายเลยไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะลูกโอ้ไม่รอดเอ้ยกระบองเอ้ยเรามีกระบองก็เซิร์งไปแล้วก็เซิร์งรอบที่2นี่ตัวแบกเอ้ยเขามีกระบองเหมือนกันเวน <laughs> ลืมนึกว่ามีกระบองเหมือนกันโอ้โห กระบองเขาเกิดมาทีหลังไงยังไงเราก็แพ้ครับโอ้โห แค่อันดับ87ตึงขนาดนี้เลยเหรอผมจะก้าวขึ้นไปยังไงวะเนี่ย refresh หน่อย นี่คุณเมลิโอดัส โอ้ยโหยแป๊บนึงนะ คุณมิเคล18ล้านผมว่าโอ้โหยังยากไปว่ะต้องรีเลยนะตอนนี้เราตีโดยตรงไม่ได้นะครับตอนนี้เราเป็นไก่กาอาราเล่มาก เอาว่าคนนี้ผมว่าน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ขออนุญาตข้ามดีกว่านะครับ เอ้ยเราได้เปิดก่อนเอ้ยอย่างน่าจะชนะน่าชนะนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราย้ายตำแหน่งหน่อยดีกว่าเอ้ยชนะเว้ย เดี๋ยวเราย้ายตำแหน่งหน่อยนะให้กระบองเนี่ยอยู่ข้างหลัง แล้วก็โซนิกมันต้อง buff speed กาโร่ผมว่าแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วก็แคนดี้องุ่นเฮ้ยมีกระบองเหมือนกันไปเลยนะครับไปเลยตอนนี้คือเจอกระบองบวกกาโร่เรายังไม่ไหวนะครับเรายังไม่ไหวนะ เปลี่ยนเจอคุณเคียวออสเอ้ยคนนี้ผมว่าเราไหวนะครับคือเราเปิดช้ากว่าไม่เป็นไรไงแต่เราเจอคนไม่มีกระบองเราได้สวนนะครับได้สวนไหมช็อตเนี้ย น่าจะชนะนะผมว่านี่เห็นไหมเราพลังของกระบองเหล็ก UR เฮ้ยใกล้ถึงถึงพี่ไม้แล้วนะครับผม มาอันนี้รีมาเจออันดับ46ที่พลังเอ้ยเราน่าจะไต่ไหวนะครับมาขอต้องไป ไต่ไปเรื่อยๆนะครับได้เปิดก่อนอย่างนี้ได้อยู่นะได้อยู่ไหม ได้อยู่ผมว่านี่นะครับเฮ้ยผมว่าเราน่าจะรีหาเจอ33แล้วไหมครับตอนนี้พี่ไม้อยู่33นี่เจอแล้วครับอันน่า 5.4 นะครับคือผมไต่มาใช่ไหมครับเจอแต่ละคนนะตัว UR แบบเต็มที่ผมก็ให้3ตัวเอาวันนี้พี่ไม้รอบไป5ตัวโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นน่ะแต่ดูเราส่อง stat ไม่ได้นะครับใช้เป็นคอปู่บอมนะครับ โหแล้วพี่ก้อนนี้เอาวะรูปคมนะรูปคมนะ let's go แม่ไม่ skip ด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มจากนี่ขอดูที่คูณ2นะครับ โซนิกผมเปิดก่อนนี่ speed เราเปิดก่อนเว้ยนะครับแล้วก็อุ้ยกาโร่เราแล่นติครับแล่นติ6 ล้าน 1ครับแล้วก็ราชาไปนะครับราชาไป อันนี้เป็นไล่โจมตีกลยุทธ์ฝั่งฮีโร่นะครับแล้วก็โซนิกเขาปูดมานะครับอุ้ยโซนิกเขาได้ buff น่าจะ buff โหดเลยนะนั่นไง buff ขึ้นมาก่อนผมโอ้ยชิบหายละ29ละโอ้โหตายหมดดิ กระบองโอ้โหไม่เหลือเลยสักตัวโอ้โห เอาเว้ยกาโร่เซิร์ฟไปบ้างครับอันนี้เซิร์ฟปกติจัดไปนี่131ล้านนะครับแล้วก็จีนอสไปครับปุ้ม2 damage ไม่เข้าเลยว่ะ แล้วก็เซิร์ฟมาโอ้โหโล่โอ้ยโล่บอมนะครับยังหนา79นะครับแล้วก็เราก็โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะโหแน่นจริงแน่นจริงนะครับเซิร์ฟไปเซิร์ฟไป นี่16ล้านนะครับโอ้โหไม่เข้านะครับโอ้โหโล่มาแม่งโล่มาอีกผมจะเอายังไงลงวะน่ะ ยากละยากแล้วนะครับเนี่ยบอสเอ้ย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  นี่โอเคผมดูแล้ว speed อย่างไอโซนิกผมก็ไม่มีทางแซงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเขาเป็นโซนิก UR แล้วเราเป็นโซนิก SSR ผมคิดว่าไม่ได้เราไม่น่าจะต่างกับเขาเยอะคือพอไปเป็นระดับ UR ครับมัน buff หนักมากและเราไม่มีครับเราต้อง speed เยอะมากเพื่อที่จะ buff แซงเขาเยอะจริงซึ่งผมคิดว่าถ้าเราไปทุ่ม speed ขนาดนั้นอาจจะไม่ไหว ฉะนั้นถ้าคอกิโลกิโลมาเนี่ยเราอาจจะต้อง เล่นไปทางดันกาโร่กับดันกระบองเหรอ ก็อาจจะต้องไปทางนั้นนะครับผมคิดอยู่ว่าเราจะดันยังไงลูนเหรอ เดี๋ยวมันจะมี ผมคิดอยู่นะ ผมคิดว่าคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพคอกิโลกิโล นะครับว่าแบบว่ามันจะยืนตีกันไม่ตายผมต้องไปดูเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนหรือไต้หวันก่อนนะครับอันนี้เราเคลียร์ไปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ17ล้านนะครับ17ล้าน9แล้วก็ กาโร่พี่ไม้เปิดมาครับติไม่ย่อท้อ แล้วก็รอดไหมไม่รอดนะครับแล้วกระบองเรากลับมาตีไปโอ้โหไม่เข้าเลยว่ะเอ้ยได้สวน ได้สวนโอ้ยติไม่ย่อท้ออยู่โอ้โหใช้รอบเกิดแล้วรอบหนึ่ง เรียบร้อยโอ้โหกระบองโอ้ part 2ด้วย part 2ด้วยโอ้โห45ล้านโอ้โหทีเดียว ยังไม่ไหวนะครับตอนนี้ แต่พอเราจะดูเป็นแนวทางแล้วว่าเราจะต้องยังไง เดี๋ยวเรามาลองวางแผนตัวละครกันก่อนนะครับ วางแผนตัวละครกันก่อน ถ้าสมมติคอกิโลกิโลมาไอดีนี่มีกิโลให้ลองไหมเนี่ยไม่มีเอาเป็นนี่แล้วกันเอาเป็นกิโลล่างเล็กล่างเล็กนะครับมีไหมมะนี่ ข้อกิโลกิโลเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับข้อกิโลกิโลเนี่ยมันใช้ตัวสายอะไรบ้างนะ เพราะมันไม่น่าจะเหมือนตัวธรรมดาที่แบบว่าใช้อย่างละหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับมันน่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคอกิโลกิโลคอกิโลกิโลเนี่ย ใช้เป็นสายโอ้อย่างละหนึ่งเลยนี่หว่าโอเคเป็นอย่างละหนึ่งเดี๋ยวนะผมดูผิดถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบอมเราออกใช่ไหมครับแล้วก็ บอมเราออกถ้าเอาเป็นตัวละครนะตอนนี้นะครับสมมติว่าเราจะได้แค่กิโลมาเพิ่มบอมมาออกเราก็ใส่เป็นอย่างนี้นะครับ ครบไหมนะอาวุธต่อสู้พลังขาดสายเทคนิคนะครับผมต้องไปหา Genos UR นะครับ ไม่งั้นผมต้องเอาตัวดักชายหรือราชาออกเพราะว่า หรือโซนิกออกดีนะ คือเราแบบช่างแม่งสาย speed ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาตำแหน่งของโซนิกอะครับ แต่ยังไงถ้าเราเจอกิโลกิโลเนี่ยเราไม่ได้ไล่ ulti อยู่แล้วผมคิดว่าราชาจะไร้ประโยชน์นะครับ ตัวที่อาจจะใส่ได้เหรอจะเป็นตัว buff แล้วไหม หมาเฝ้าบ้านอะไรเงี้ยหมาเฝ้าบ้านเรามีไม่มีนะครับ หมาเฝ้าอาจจะต้องหาสล็อตเป็นตัวที่ buff อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สล็อตของโซนิกเนี่ยอาจจะต้องเอาออกนะครับแล้วก็ผมขอดูก่อนว่า ID นี้มี ลูกแก้วหรืออะไรไหมนะครับลูกแก้วที่พอจะ ประสานตัวอะไรได้ไหมนะ เรามีอันนี้ปลดแล้วก็ฮีโร่เหรอ เราจะได้ตัวฮีโร่ SSR Plus อันนึงแต่ ตัวม่วงเราไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับถ้ากิโลอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งโซนิกเดี๋ยวขอดูโซนิกเรา5ดาวยังนะ5ดาวแล้วนะครับ โซนิกเนี่ยมัน buff เป็น 15% แล้วก็ 90% ของความเร็วแต่มัน buff 15 ถ้าเหมือนโซนิก UR มันเหมือนจะ buff 100% ป่ะวะหรือ 98 99 แถวๆเนี้ย ก็ไม่แน่นะครับถ้าเราเพื่อนล้มพี่ไม้ใจร้าวเนี่ย เราอาจจะยังเก็บโซนิก ร่าง SSR ไว้ในทีมได้เราอาจจะปลดราชาทะเลลึกออก แล้วเป็นสายเทคนิคก็อาจจะเป็น Genos UR จากแท่ง support ก็ได้ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์มากหรอกแต่ถ้ามันยืนรอดอาจจะได้ ulti สวน อาจจะได้ใช้งานก็ได้เราจะต้องหาสายเทคนิคตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่ไอ Genos ร่าง SSR แน่มันก็ลงโป่งไปตัวที่ผมนึกออกเนี่ยก็จะเป็นตัว Genos UR Plus เอ้ย UR ธรรมดาที่มันอยู่ในแท่ง sup ตอนนี้ก็พอเหมาะพอดีเลยนะ กว่าเราจะถึงตอนนั้นเนี่ยผมว่าเราอาจจะมีลุ้นที่จะขึ้นแท่ง support level 200 ได้ ไม่ก็ห่างกันไม่มากนะครับฉะนั้นเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราต้องการตัว Genos UR มาเสริมทัพ1ตัวแล้วก็กิโลกิโลนะครับมาเสริมทัพอีก1นอกนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดันพวกค่า stat พื้นฐานค่าพื้นฐาน ID ให้เราเท่าพี่ไม้ก่อนเพราะว่าผมว่านะพี่ไม้ฐาน ID น่าจะแน่นกว่าเรานะครับในตอนนี้นะในตอนนี้มาแผนที่เราประมาณนี้นะหลังจากที่ ไปลูบคมนะครับพี่ไม้ใจร้าวมานะครับก็แตกโอ้แต่แพ้ขาดมากนะครับโอเคแผนผมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์นี้682นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ